สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ คือภาพรวมตลาดคลินิกเสริมความงามในอาเซียน เรามีข้อมูลจากการคุยกับผู้เชี่ยวชาญในวงการโดยตรงเลย คุณกุนเทอร์เชิร์ตส์ผู้ร่วมก่อตั้ง Cutis Medical Laser Clinics เป้าหมายก็คืออยากจะเข้าใจเทรนด์สำคัญสำคัญ รูปแบบคลินิก แล้วก็ปัจจัยอะไรที่ขับเคลื่อนตลาดนี้อยู่
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็นับว่าเป็นตลาดที่น่าจับตามองมาก ๆ นะคะ
ครับ เปิดมาก็มีประเด็นที่แบบน่าสนใจมาก ๆ เลย คือเรื่องความแตกต่างระหว่างสิงคโปร์ที่ดูจะค่อนข้าง conservative หน่อยๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กับประเทศอื่น ๆ เนี่ยภูมิภาคอย่างบ้านเราหรือมาเลเซีย ที่ดูจะเปิดกว้างกว่าเยอะกับพวกการรักษาใหม่ ๆ จนดึงนักท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ไปได้เยอะเลยจริงไหมครับตรงนี้
จริงเลยค่ะ คือสิงคโปร์เนี่ยกฎระเบียบเขาเข้มงวดมาก ๆ นะคะ อย่างพวกสเต็มเซลล์หรือ exosome เนี่ยคือห้ามเลย
อ๋อ
ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างไทย มาเลเซียหรือเวียดนามจะยืดหยุ่นกว่าเยอะ แล้วก็มีการโฆษณากันแบบจริงจังมาก สังเกตง่ายๆ ป้ายบิลบอร์ดใหญ่ ๆ ที่สนามบินอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับครับเห็นภาพเลย
ผลก็คือนักท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ที่อยากได้ทางเลือกเยอะกว่า หรือแบบราคาที่เข้าถึงง่ายกว่าก็เลยเบนเข็มไปทางประเทศเหล่านี้มากขึ้นค่ะ แทนที่จะไปสิงคโปร์
อืม ก็น่าคิดนะครับ แล้วภาพรวมตลาดล่ะครับ โตดีไหม แล้วบริการอะไรที่คนนิยมทำกันเยอะๆ ตอนนี้
โตเร็วเลยค่ะ คาดการณ์กันว่าน่าจะโตระดับเลข 2 หลักต้นๆนะคะ ต่อปี อัตราการเข้าใช้บริการตอนนี้ก็อยู่แถวๆ5-8%การฉีดสารที่หน้ายังเป็นตัวหลักๆ เลยค่ะ ทั้งโบท็อกซ์ฟิลเลอร์
ครับ
แต่ที่น่าสนใจคือฟิลเลอร์เหมือนจะเริ่มได้รับความนิยมน้อยลงนิดหน่อยนะคะ
อ้าวเหรอครับทำไมล่ะครับ
เพราะว่ามีเทรนด์ใหม่เข้ามาคือ พวกสารกระตุ้นคอลลาเจนหรือ biostimulator นะคะ คนเริ่มกังวลเรื่องแบบหน้าฟิลเลอร์ ที่มันดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คืออยากได้ผลลัพธ์ที่ดูเนียนๆมากกว่า
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แล้วก็เรื่องดูแลรูปร่างแบบไม่ผ่าตัดก็โตนะคะ แต่ก็เจอคู่แข่งเหมือนกัน
คู่แข่งใครเหรอครับ
พวกยาลดน้ำหนักกลุ่มใหม่ GLP-1S ไงคะ ที่กำลังฮิตมาก ๆ ตอนนี้
อ๋อ ที่เป็นปากกาลดน้ำหนักน่ะเหรอครับ
ใช่ค่ะตัวนั้นเลย ก็ทำให้คนบางส่วนหันไปใช้ยาแทนการทำทรีทเมนต์ที่คลินิก นอกจากนี้กลุ่มลูกค้าก็เปลี่ยนไปเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนี้ผู้ชายก็มาเยอะขึ้น แล้วก็กลุ่มที่อายุน้อยลงด้วยค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ มีการเปลี่ยนแปลงเยอะเลย ทีนี้มาดูเรื่องรูปแบบคลินิกกันบ้างครับ เห็นว่ามี 2 แบบหลักๆ ที่แข่งกันอยู่ คือแบบที่เน้นคุณหมอเก่งๆ กับอีกแบบที่เป็นเชนใหญ่ๆ เน้นธุรกิจไปเลย อย่าง V Medical ในสิงคโปร์
ใช่ค่ะ ชัดเจนเลย แบบแรกที่เราเรียกว่า Doctor led ก็คือเน้นฝีมือ ชื่อเสียง ประสบการณ์ของคุณหมอเป็นจุดขายหลัก ส่วนแบบ Business led อย่าง V Medical ที่ยกตัวอย่างมา อันเนี้ยคือเน้น ปริมาณลูกค้าเยอะๆ ราคาเข้าถึงง่าย บริหารแบบธุรกิจเต็มตัวเลย ส่วนใหญ่จะเน้นใช้เครื่องเลเซอร์เป็นหลัก แล้วก็มีที่ปรึกษาหรือ consultant คอยขายแพ็กเกจใหญ่
แพ็กเกจใหญ่ ๆ นี้ขนาดไหนครับ
ๆ บางทีเป็นร้อยครั้งเลยก็มีค่ะ
100 ครั้ง โห แล้วโมเดลแบบ V Medical นี่มันกระทบวงการเยอะไหมครับ การที่เขาตั้งราคาถูกมาก ๆ อย่าง Pico Laser แค่ 48 ดอลลาร์สิงคโปร์เนี่ย
ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่เหมือนกันค่ะว่า อาจจะทำให้คนไข้มีความคาดหวังที่ไม่สมจริง หรือไปลดทอนคุณค่าของวิชาชีพแพทย์ลงหรือเปล่า เพราะโมเดลนี้เขาแทบไม่มีการฉีดสารเลย แพทย์ในเครือข่ายก็อาจจะไม่ค่อยมีประสบการณ์ด้านนี้เท่าไหร่
อืมอืมความท้าทายของโมเดลนี้ก็คือเรื่องการรักษาบุคลากรไว้นะครับ
เพราะแพทย์ส่วนใหญ่ก็อยากพัฒนาฝีมือด้านการฉีดเพื่อความก้าวหน้าแต่ข้อดีเขาก็มีคือเรื่องรายได้
ครับ
แล้วก็ความสำเร็จทางธุรกิจที่ขยายตัวเร็วมากจริง
<laughs> แล้วการจะลอกเลียนแบบโมเดลนี้ยากไหมครับ
ๆ ก็ไม่ง่ายนะคะ อุปสรรคสำคัญเลยคือการหาแพทย์ที่ยอมรับในโมเดลธุรกิจแบบนี้ได้ อย่าง Laser Clinics ออสเตรเลียก็เคยพยายามเข้ามาในสิงคโปร์นะคะ แต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะอาจจะประเมินเรื่องกฎระเบียบตลาดต่ำไปหน่อย
อ๋อ เพราะกฎหมายสิงคโปร์เขาบังคับว่าต้องเป็นแพทย์เท่านั้นที่ทำเลเซอร์หรือฉีดได้
ใช่ค่ะ ซึ่งต่างจากบางประเทศ
เข้าใจครับ แล้วในเชิงเศรษฐศาสตร์ล่ะครับ คลินิกที่เขาทำกำไรดีๆ เนี่ยเขามีตัวเลขเป้าหมายกันยังไงบ้าง
ถ้าเอาแบบคร่าวๆนะคะ คลินิกที่ผลงานดีๆ อาจจะตั้งเป้ารายได้ไว้ที่ประมาณสัก 400 ดอลลาร์สิงคโปร์ต่อชั่วโมงต่อห้องทรีทเมนต์อันนี้อิงจากเกณฑ์ฝั่งอเมริกา
ครับผม
ส่วนกำไรขั้นต้นหรือ gross profit ก็อยากได้สูงๆหน่อยประมาณ 60-80%แล้วก็ตั้งเป้ากำไรสุทธิหรือ net profit ไว้ที่ 15%ซึ่งก็ถือว่าสูงนะคะ
ถือว่าสูงทีเดียว แล้วเรื่องเครื่องมือล่ะครับ มีเทรนด์อะไรน่าสนใจไหม
ตอนนี้เครื่องจากเกาหลีใต้กำลังมาแรงมาก ๆ เลยค่ะ เทียบกับแบรนด์จากอเมริกาหรือยุโรป
อ๋อ เพราะอะไรครับ คุณภาพหรือราคา
ทั้งสองอย่างเลยค่ะ คือคุณภาพดีได้รับการรับรองจาก FDA อเมริกาด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือคลินิกอยากได้เครื่องที่คืนทุนเร็ว ROI ดีๆ นะคะ ตั้งเป้ากันว่าภายในปีเดียวต้องคืนทุน
อืม แสดงว่าเป็นธุรกิจที่ต้องบริหารจัดการเก่งมากๆเลยนะครับ แล้วมองไปข้างหน้าล่ะครับ แนวโน้มจะเป็นยังไงต่อไป
คาดว่าน่าจะมีการควบรวมกิจการหรือ consolidation มากขึ้นค่ะ เหมือนที่เกิดขึ้นในอเมริกา
เพื่ออะไรครับ
ก็เพื่อลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการ อย่างเช่นค่าเช่าพื้นที่ การใช้เครื่องมือร่วมกันอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ แต่ก็มีความท้าทายนะคะ เรื่องการประเมินมูลค่ากิจการ ซึ่งปกติก็ใช้ตัวเลขประมาณ 6-8 เท่าของ EBITDA แล้วก็เรื่องการตกลงกันของเจ้าของคลินิกเดิมๆด้วย
ค่ะ
ครับ สรุปวันนี้ก็ได้เห็นภาพรวมตลาดเสริมความงามในอาเซียนชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะครับ คือยังโตได้อีกเยอะ มีความแตกต่างในแต่ละประเทศ แล้วก็มีการแข่งขันกันดุเดือดระหว่างโมเดลคลินิกต่างๆ ซึ่งแนวโน้มการควบรวมกิจการก็น่าจะเป็นสิ่งที่จะได้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่เลยค่ะ และคำถามสำคัญที่อาจจะต้องฝากไว้ให้คิดกันต่อก็คือว่า ท่ามกลางโมเดลธุรกิจที่หลากหลาย แล้วก็แรงกดดันด้านกฎระเบียบที่อาจจะเพิ่มขึ้นเนี่ย จุดสมดุลระหว่างเรื่องการเข้าถึงบริการ ราคาที่จ่ายไหว คุณภาพการรักษาแล้วก็จริยธรรมทางการแพทย์ มันจะไปในทิศทางไหนในอนาคตสำหรับวงการนี้ในบ้านเราและภูมิภาคเรานะคะ
ครับ ก็น่าติดตามมาก ๆ ครับ